Cut โอเคครับ ผ่านแล้วยอดเยี่ยม ผมอยู่ที่นี่มาสองปีแล้วครับ เป็นโปรดิวเซอร์ดูแลการผลิตรายการของเราอ่ะ
สวัสดีครับ ชื่อไอซ์แลนด์นะครับผมปรัชญา ขันธ์แก้วนะครับ รับบทพากย์เป็นยงจินนะครับ ในเรื่องโรงถ่ายเร้นรักครับ
ก็ยังเหมือนเดิมแหละครับ พี่แหละหายไปเลยนะครับ ได้ครับ ยังไงผมจะรอนะครับ
character ของยงจินก็จะเป็นคนร่าเริงเฮฮาครับผม แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ที่แบบทำงานเก่ง แล้วก็มีเพื่อนเยอะครับ
ตอนนี้อนาคตดีแล้วนี่ครับ
ปัญหาที่เจอเหรอครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของคำพูดของเรา เพราะว่าไอเนี่ยเคยดัดฟันมาก่อน แล้วเวลาพูดเนี่ย มันจะเหมือนกับติดติดขัดขัดๆกับฟันอะมันก็เลยแบบทำให้พูดชันพูดคำไม่ค่อยชัดมากกว่าครับ ก็เลยอาจจะเป็นปัญหานิดนึงใช่ครับ
อืม ไม่ดีกว่า แฟนผมไม่ดื่ม ผมก็ไม่มีเพื่อนดื่ม ว่าแต่คุณดื่มหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ ชื่อเพชร พชร วรสุนทรารมณ์ครับ ในเรื่องโรงถ่ายเร้นรักนะครับ เพชรก็ได้พากย์เป็นแทซานครับผม ซึ่ง character ตัวละครนี้นะครับ ก็จะเป็นนายแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผม ถ่ายโฆษณาถ่ายแบบ แล้วก็มีนิสัยที่ทะเล้นครับ โหย แค่เนี้ย จิ๊บจิ๊บเมายิ่งกว่าเนี้ย จนภาพตัดไปโผล่ตอนเช้าอ่ะ ผมเนี่ยก็เคยมาแล้วนะครับ ก็การกะจังหวะครับผม กลัวแบบจะกะไม่พอดีกับเสียงกับภาพครับผมใช่ ในสตูยังมีเหล้าเหลือไหมครับ
ครับ เราสองคนก็ขอฝากหนังเรื่องโรงถ่ายเร้นรักด้วยนะครับผมอาจจะเป็นหนังเรื่องแรกของเราด้วยที่พากย์การ์ตูนแล้วก็อยากจะบอกว่าเนื้อหาของหนังเนี่ยสอนอะไรเยอะมากเลย
ใช่
ถึงอาจจะแบบบางทีอาจจะมีแนว
ครับ
erotic ไปด้วยปนๆกันไปเลย ก็คือตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยไม่เคยทำงานคู่กันพอทำงานคู่กัน แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่พากย์การ์ตูนด้วยแล้วแบบเหมือนการ์ตูนที่พากย์เนี่ยเป็นเกี่ยวกับเขาเรียกว่าแอนิเมชันของ The Sims ครับผมมันก็เลยตื่นเต้นยิ่งกว่าตรงที่แบบมันเป็นคนด้วยแล้วก็เป็นการ์ตูนด้วยทำให้เรารู้สึกแบบเอ้ยมันยากนิดนึงนะอะไรอย่างนี้อยากจะฝากน้องๆทุกคนก็ติดตามเราสองคนด้วยละกันนะครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับ